ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับใครที่ไม่เห็นผมก็ไม่พูดถึงเอ่ยชื่อนะครับแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อไม่พูดเพราะอะไรแบบไหนอย่างไรเป็นว่าไม่เห็นก็คือไปแค่นั้นเอง นะครับตอนนี้ทักทายหน่อยครับนี่แหละครับเหลือเหลือกันอยู่แค่นี้นะฮะ ถ้าคนที่ไม่อยู่ก็คือก็คือไม่อยู่นะฮะไม่อยากอธิบายมากนะฮะเอาเป็นว่าเข้าใจนะครับ อ่า อ่าสำหรับตอนนี้ก็เหลือไอ้หนึ่งสารคามนะครับมาแต่ไสอีกนะฮะที่ยังอยู่นะครับ ที่เหลือก็ไม่พูดมากครับ คือออกไปแล้วนะครับให้ออกไปนะครับไม่เอาไว้นะครับ มานั่งมึง
สวัสดีครับ
อ่าสม
หนึ่งเดชนรงค์ครับ
เออ อ่ะ นะครับ ก็เดี๋ยวครับกล้องไว้ใกล้ ครับก็ทักทายกันยามเย็นๆนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่เจ้าเวฟนะครับเจ้าคิม เจ้าหนึ่ง ม่อนบิวาย สาธิตตายต่ำและผมนะครับมากันตอนนี้แก๊งมาแต่ไสอีกเหลืออยู่แค่นี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยบ่ต้องเออมึงอยู่ซื้อ เออเดี๋ยวก็ถือเขาได้อยู่ข้างมาจักยังเลย มาจักยัง ยังมาจัก นะฮะ ครับผมก็กินข้าวแลงน้ำกันนะครับเด้อกินข้าวแลงน้ำกันครับน้องนุงผ้าน้องนุง เออ เออน้องนุงผ้ากันมากินข้าวครับผ้าน้องนุงกินข้าวนะฮะตอนนี้มาได้ใส่อีกทั้งหมดเหลืออยู่แค่นี้ที่ไม่เหลืออยู่ก็คือ ไม่อยากเอาความได้เปรียบไปเหยียบย่ำชีวิตคนอื่นนะครับปล่อยเขาไปนะฮะก็ตามนั้นรู้เรื่องน่าจะรู้เรื่องครับว่าเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ อยู่ไม่ได้ก็ไป <laughs> เกมเกมไปแล้วหนึ่งลายเกม <laughs> นะฮะครับก็นี่แหละฮะเดี๋ยวนะจะไปจะไปแนบหนาสาธิตไป สาธิตมาทานนะครับกินยังสาธิตมึง ผัดเผ็ดเผ็ดผัดเผ็ดพ่วงไข่ให้สาธิตจานหนึ่งเลยเด้อ เออไอ้สั่งไปเอ้ยลืมไปตัวละผมมึงกินยังอ่ะจะกินยังกระสั่งเด้อแต่ไอ้สั่งไปหาหกอย่างแล้วล่ะ
เราบอกแค่นั้นกับพ่อเรา
เอาใช่นั่นนะฮะเนาะยังโบอิมยังสั่งเพิ่ม อืม เอ่อนะฮะ
มีต้มปลาสลาม
นะครับก็ เป็นกำลังใจทุกท่านเช่นเคยนะครับ เอากินเอา เมื่อยกันครับวันนี้ นักท่องเที่ยวหลาย นะครับนักท่องเที่ยวมาหลาย ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับป้องกัน นะครับเมืองผมปลอดภัยนะครับอำเภอผมปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับจังหวัดผมนะครับก็ก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆที่เอาต่างอำเภอนะฮะอ่าแต่อำเภอนี้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวมาเที่ยวปีใหม่นะครับผมก็พร้อมจะยินดีต้อนรับทุกๆท่าน อ
อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนเนาะ
ครับก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ใครที่ไม่เห็นผมก็ไม่พูดถึงเอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็ไม่เอ่ยชื่อไม่พูดว่าเพราะอะไรแบบไหนอย่างไรนะฮะเอาเป็นว่าไม่เห็นก็คือไปแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้อยู่กับผมแล้วนะครับไม่อยู่ในการปกครองดูแลของผมแล้วไม่อยู่ในความรับผิดชอบของผมแล้วนะครับ จะไปจะเกมแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่แล้วต่อจากนี้ไปนะฮะ อ่านะฮะวันนี้ก็ เอาเฮ้ยบนนี่น้ำ เอานี่น้ำกินน้ำน้อง กินน้ำ อ่า นะฮะ ก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับเมื่อนี้ เวียกร้ายกัน โมมีคนมาเขาลืมมาเขาก็เลยถือโอกาสพาน้องๆมากินเขาในตลาดนะครับเนาะกินแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนหย่อนใจกัน ไปทานทานข้าวเสร็จก็กลับไปพักผ่อนกันนะครับ วันนี้ก็ มาให้กำลังใจนะครับ เหลืออยู่กันแค่นี้นะครับอบอุ่นครับอบอุ่น อยู่น้อยยิ่งอบอุ่นนะครับเออ อยู่น้อยยิ่งอบอุ่นนะครับจริงๆแล้วก็ อยู่กับสองอยู่แค่สาธิตสองคนก็ยังอบอุ่นนะครับที่นี่นะฮะ แต่น้องๆมาอยู่ด้วยก็ยิ่งอบอุ่นไปเพิ่มนะครับครับ แอดสิบห้าโลนะครับขอบคุณนะครับแอดสิบห้าโลแอดไปไหนมื่อนี้เอ้า เมื่อยว่ามื่อนี้คือแต่งตัวเท่แล้วว่าได้หมวกโอ้ Linkin Park เลย สายล็อกเลยเนี่ยโอ้แอด แอดอย่างเท่เลยนะครับ เอ้ยเอ้ยแอดแบบเท่เอาแอดนั่งนั่งนั่งไปนั่งอ่านะฮะ ไปไหนหนึ่ง ได้ข่าวว่ามักเบามึงเบาดูเอาเบาเรื่องจะเบายังเอาไม่มันนะ เออ มึงจะเบายัง
บอกแล้วครับเพราะว่า
ฮะ
มาฮอดแล้วไม่กินของน้ำกันนะครับเออ
อ่า
ครับผมวันนี้คือหัวหน้าใหญ่เพิ่นพามากินข้าวโยดพิบูลมังสาหารครับ
อ่า
ครับอยู่ในตลาดพิบูลครับโมนี่เพิ่นสั่งอาหารอาอามเลยครับ
อ่า อ่า
เอออย่างคือว่าสั่งแบบโต๊ดไหมครับ
อ่า
อ่ากับข้าวเต็มเลยครับ เดี๋ยวจังน้อยก็สิมีมาเดี๋ยวมาจังน้อยจังมาเบิ่งกับข้าวกับน้ำเลยครับเด้อ
อ่าเบาร้ายครับพอดีเพื่อนนี่ที่เบาร้ายเบาร้ายตั้งแต่มามือแรกแล้วครับเบาแบบแสกคนพร้อมเออเขาถือเขาคอมเมนต์ได้อยู่
ครับ ครับผมขอโทษหลายๆเด้อยังผิดก็ได้
ไอ้คือใส่เสือเท่วะ ฟ้าฟ้าแฝดคู่นี้คือใส่เสือเท่วะ อ่า มอน ดับเบิลยู วาย นะครับ มาฐานของเขา แอดไปไหนอ่าไม่แอดนะแอดอยู่จักเดือนแล้วนะแอด
ผมสามเดือนครับ
สามเดือนเนาะมีความสุขบ่อยู่กับจอนนี่ แอดผมบอกเลยแอดนี่เทสโตดีมากเลยครับแอดนี่น่ารักขยันขันแข็งรับผิดชอบต่องานบ่มีเหลี่ยมบ่มีลีลา ตั้งใจเห็นงานอย่างเดียวสมแล้วกับที่ได้อยู่น้ำจอนนี่นะครับ นี่ละเบิ่งเอาละกันครับว่าคนคนที่ได้อยู่กับคนบ่ได้อยู่มันมีข้อแตกต่างกันแบบใดล่ะครับหลายๆท่านก็คงมองแอดมองออกเหมือนผมมองนะฮะ ว่าแอดเขา มีความน่ารักยังไงนะฮะ แค่นั้นแหละครับง่ายๆแอดเขาน่ารักแอดเขาเป็นคนที่ใช้ได้มีภาวะความเป็นผู้นำมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ตั้งใจทำงานมอบหมายงานให้ทำอะไรก็ทำในงานในหน้าที่ของตนเองแค่นั้น เขาก็อยู่ได้ด้วยดี วันนี้ก็พาแอดมากินข้าวด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนะครับพบคิดหวังสิ่งใดขอมุ่งมา่ปรารถนาทุกการเดินทางกลับปีใหม่ขอพบแต่ความสุขครับเดินทางปลอดภัยทั่วประเทศไทยครับจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับ